สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 นะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ครูน้ำนะคะ ก็กลับมาสอนกับนักเรียนอีกครั้งนะคะ โดยหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในวันนี้นะคะ เราจะมาขึ้นเรื่องว่าภูผาค่ะ น้องภูผานะคะ ในครอบครัวของน้องภูผาเนี่ยประกอบด้วย คนแรกเลยค่ะ คุณพ่อ คุณแม่ และน้องภูผาค่ะ นอกจากในครอบครัวของน้องภูผานะคะ ที่เราจะต้องรู้จักทั้ง 3 คนแล้วนะคะ เรายังจะต้องรู้จักกับคำศัพท์คำอื่นๆอีกนะคะ ตามครูน้ำมาเลยค่ะ คำแรกที่จะให้รู้จักนะคะ จากภาพนักเรียนเห็นไหมเอ่ย น้องภูผาก้มมองไปใต้โต๊ะนะคะ เพื่อหาดินสออยู่นะคะคำคำนั้นคือคำว่าหาค่ะ เมื่อมีผู้ใหญ่นะคะ มอบของขวัญให้กับนักเรียนนะคะ หรือจากภาพเนี่ยมีผู้ใหญ่มอบกล่องของขวัญให้น้องภูผานะคะ ก็เราจะเรียกว่าให้ และนักเรียนนะคะได้รับของขวัญชิ้นนี้นั่นคือได้ค่ะ เห็นจากภาพแล้วนักเรียนหลายๆคนก็เป็นอยู่ใช่ไหมคะ ก็คือน้องภูผากำลังแสดงอาการมีความสุขนะคะ นั่นคืออาการดีใจค่ะ คำต่อไปนะคะ เป็นภาพที่รู้สึกว่าคุณแม่นะคะจะทำแบบนี้กับน้องๆทุกคนเลยนะคะ นั่นก็คือดูแลค่ะ ดูแล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องต่างๆ ทั้งกินข้าวนะคะ ทั้ง ทำทุกอย่างกิจวัตรประจำวันให้นักเรียนเลยอยู่นะคะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายนะคะ อันนี้นักเรียนก็มีให้กับคุณแม่คุณพ่อนะคะ แล้วก็ทุกๆคนเลยนะคะ นั่นก็คือรักค่ะ เมื่อเราได้รู้จักกับคำศัพท์เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ ในบทที่2นี้ เขาบอกว่าให้นักเรียนโยงภาพที่เกี่ยวข้องกับภูผา ซึ่งเมื่อกี้นะคะ ในครอบครัวของภูผาแน่นอนค่ะ ต้องมีคุณพ่อ และต้องมีคุณแม่นะคะ อย่างต่อมาค่ะ ที่เกี่ยวกับภูผานะคะ จากบทที่1ที่เราได้เรียนไปนั่นคือ ต้องมีน้องใบโบกและน้องใบบัวค่ะ ทำถูกไหมเอ่ย อย่าลืมส่งมาให้ครูน้ำตรวจด้วยนะคะ ใบงานที่2ค่ะ เขาบอกให้โยงภาพที่เกี่ยวข้องนะคะ กันโดยภูผารัก ภูผารักใครเอ่ย ภูผารักคุณพ่อคุณแม่ หรืออาจจะบอกว่า ภูผารักใบโบกใบบัวด้วยก็ได้นะคะ ภูผาดูแลคุณพ่อคุณแม่ และภูผาก็ดูแลใบโบกใบบัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมทำแบบ ฝึกทักษะนะคะ แล้วส่งมาให้คุณน้ำตรวจด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย